ยังเหลือตั้งเยอะ
เออไป
ไม่รีบไหมถ้ารีบอะ
รีบนิดหน่อย
ฮะ
เรือรับของอีกนิดหน่อย
เอาไงอะ จะรับของไม่เสร็จไหม
ก็เอา สีดำมาก่อน เหี้ย
ประวัติวงนี้กว่าจะดังเด้อทำเพลงมาเยอะมาก
เออไม่น่าหรอกมีเพลงแบบว่าออกปล่อยออกตลอดเลย
ใช่ ใช่เขาทำเพลงมาเยอะมาก แล้วรู้ไหมประวัติวงอ่ะที่ไปรู้มา
อืม
แล้วเท่าที่พี่สังเกตมาทุกวงเลยพอก่อนดังจะเป็นอย่างนี้ กูไม่ไหวละกูท้อละอ่ะเพลงนี้เพลงสุดท้ายก็คือเพลงฝนตกไหม
อืม เหรอ
แม่งมาเลยทีนี้แม่งพูดแล้วขนลุก ตลอดแหละพอได้ยิน
เออ
story ของแต่ละวงก่อนกว่าจะดังก็เหมือนค็อกเทลเหมือนกัน ทำเพลงมาตั้งนาน อ่ะทำอัลบั้มเสร็จแล้ว เลือกว่าจะปล่อยเพลงคุกเข่าหรือเพลงอะไรนี่แหละ แล้วเมื่อก่อนนั้นเพลงคุกเข่ายังไม่ได้ชื่อเพลงคุกเข่า
อืม
มันชื่อเพลงได้โปรดอย่ามาทำร้ายกันเลย
โอ้อ่า
ยาวไปพอเข้าไปแกรมมี่ปุ๊บระดับแกรมมี่เนาะทำคุกเข่าเลย
แล้วมันก็ตัดอ่า
แค่ชื่อก็ติดหูแล้ว เปี้ยงเลย ดังเลย
เดี๋ยว
บอดี้สแลมก็เหมือนกัน
อืม
ปึงว่าจะเลิกแล้วลองทำอีกสักหนึ่ง ก็ตุ้มเลย <laughs> ทำไมเมื่อไหร่ของเราเป็นอย่างนั้น
แจ้งเกิด
วงวาร์ปก็รอเนี่ยอีกเพลงนึงแหละเพลงต่อไป เป็นเพลงที่พี่ชอบที่รู้สึกว่าเพราะชื่อเพลงช้าเอ้ยเพลงช้ายังไม่บอกชื่อ
เพลงช้าเหรอ
ชอบเนื้อเพลงเพราะดี
รู้แล้วกำลังมาแล้ว
สู้ไปเรื่อยๆนะของแบบนี้มันใช้เวลา นอกจากจะ เขาเรียกอะไรวะ มันเกี่ยวกับบุญวาสนาด้วยไง แต่เพลงแรกมาแล้ว ดังเลยอย่างลาบานูน
มาแล้ว เพลงนี้
ลาบานูนนี่คือโดนใจประเทศไทยเลยออกมาตอนนี้เพลงยาม
กับเพลงที่ไปชอบอะวานเกยตื้นนะ
เออ แต่พูดถึงไอ้วงเนี้ยเขาก็ทำเพลงมาหลายเพลงลง YouTube
อืม
ก็มาเจอเพลงนี้สะกิดปุ๊บ เนื้อเพลงเนื้อหาเพลงดังปุ๊บก็ทัวร์เพลงนึงยาวๆก่อน
ไปเลย
แล้วก็จนโควิดแล้วก็เงียบเลย หลายวงนะเจอโควิดไปก็เงียบ
อืม
แต่หลายวงก็เกิดจากโควิดเช่นพวกเรา
ใช่ ทุกทีที่ฉันมองตาเธอไม่พบเธอใจคนเธอฉันยังคงมีแต่เธอในใจฉันยังคงมีแต่เธอ
ฟิลมาเต็ม
ใช่
กิจมันแต่งจากเรื่องจริงหลายๆเรื่องไงเขาเป็นคนอิน
เขาก็เลยเอาใส่เพลงขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่าใช่เพราะพี่ดูวงนี้ตั้งแต่เขาเริ่มประกวดเข้าค่ายจีนแลบ
อืม
วงนี้เป็น character รายการอะไรวะจีนแลบนี่แหละมั้ง เรียลิตี้ วงนี้ได้ที่สอง ทิลเลอร์บอยได้ที่หนึ่ง กิจมันเป็นคนแบบเก่งเมื่อก่อนเขาเป็นยูทูบเบอร์ไง ยูทูบเบอร์กับเพื่อน ก็เลยเลือกออกมาลาออกมาทำเดินตามความฝันเป็นนักร้อง
อืม
ก็ทำเพลงกับวงไปเรื่อยๆอย่างที่พี่เล่าให้ฟัง ไม่ดังสักทีไม่ดังสักทีเขาก็ท้อ จนเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้ว เขียนยากย้าย
ก็ได้
<laughs> ดังเลย ยาวเลยทีนี้
อยู่กับฉันนะ
อยู่แฟนก็ไม่ได้แบบฉัน
แบบฉัน ไม่
ไม่ควร
ควรได้รับความรักจากเธอ
ใครไลฟ์บ้างตอนนี้
ได้โปรดรักนี้ฉันไปให้ไกล
ดูตรงไหนอะ
อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลยโปรดจะอยู่แบบ
แฟนก็ไม่ได้แบบฉัน
ไม่ได้แบบฉันไม่
ไม่ควรได้รับ
ควรได้รับความรักจากเธอ
ฉันมองหน้าเธอ
ฉัน
MV ก็ดีเนาะ ระดับแกรมมี่นี่สุดยอดจริงเลย
นี่มันเป็นเรื่องราวแบบ
เอาเนื้อเพลงไปแตกออกให้เป็นแบบ
มันทำให้เราคิดไปด้วยอ่ะ
พี่ดูพูดร้องไห้อะ MV เนี้ยดูครั้งแรกน้ำตาคลอน้ำตาข้างพัง
อืม
แล้วมันสื่อให้เราเฮ้ยคนนี้รักคนนี้หรือเปล่าหรือคนนี้รักจิตหรือไอ้นี่รักผู้หญิงคนนั้นหรือโอ้โห
ใช่ แล้วเป็นคนที่แต่สุดท้ายก็เป็นคนที่ตายอ่ะโอ้
MV มาแกล้งหลอกให้เราว่าไอ้คนที่อยู่ไม่ต้องมาทำเป็นตลกเพื่อให้จิตรักไม่ใช่
อืม
สุดยอดไปเลย ในใจฉันมีแต่เขา
Move on แต่ร้องเพราะมากเลย move on
ไอ้เป็นคนมีเสียงที่ดี
อืม คุณครูยังชมเลยอ่ะ
ขอให้โชคดี ถูกไหม
ขอให้โชคดี
ไม่ถูก ให้ดี ไปไหน
ฝันดี รู้เพียงแค่เรา อย่างนั้นที่ไม่ อย่างนั้น โชคดี
วันนี้เช้าจอนดีใจเลยเนี่ย ลูกแฟน คนให้อะไร แล้วเนี่ยดีใจ ที่หนึ่งก็ดีเพราะว่าเราจะได้แพ็ค
อืม
เพราะว่า ลูกค้าเยอะไง
อืม
เราก็เข้าใจเขาไงว่าเขารอ เมื่อไหร่ได้ของหรือยังอะไรเงี้ย เราก็สั่งผลิตก็รอโรงงานผลิต ถามว่าถ้าจะแบบว่าทำเป็นอย่างสกรีนลายเซ็นอัตโนมัติเลยได้ไหมมันก็ได้
มันก็คนละ feel กันนะ
แต่มันคือมันของปลอมไง มันคุณค่าทางจิตใจต่างกัน
อืม ที่จริง อะไรไม่ดีขึ้น อย่างน้อยฉันลองจากเธอไป ถ้าจะ move on ฉันต้องทอดถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ไปเธอไป
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลัง เอาเสื้อออกให้เพื่อนปลายเซ็น เพื่อจะได้ส่ง ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่สั่งนะครับ ถ้าไม่มีลายเซ็นก็ส่งไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นี่แหละครับว่าทำไมถึงช้า บางทีเสื้อมาแล้วกว่าจะได้เซ็นนะ ต้องเข้าใจด้วย สำหรับคนที่สั่ง ดูสิครับว่าน้องว่างไหมครับ แต่ละวันเนาะ เสื้อนุกรอแบบใหม่เด้อ
ก้มหน้าฝืนมันไว้
อันนี้ L หมดแล้ว
ไปแล้ว เบอร์อะไรอ่ะ
M
ไป มี S อีกไหม
มีครบ
โอ้ XL มายัง
เอสอยู่นั้น
ช่วยมาใส่ใจกัน
ไอ้คนเนี้ย cover ใน YouTube ใช่ไหม
ครับ อืมว่า
ดังใช่ หรือว่าตัวจริง ไม่รู้
ตัวจริง เขาเล่นอยู่ ในร้านไหม
อืม ไม่น่าล่ะแล้วเขาก็ตั้งมุมกล้องมุมนี้ตลอดนะ
อืม
คนดูเยอะด้วย
ก็รัก
ต่อไปไม่ไหว
แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมอยากเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิต
นั่นนะ
มีรักก็อยากให้คนไกล อยากให้รักฉัน อยากให้เป็นฉันจริงๆอยากทำให้เป็นใคร
ใคร
แต่มัน ก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี
วางไว้เลยวางไว้เลย
้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง จะกลับมาหาเธอกัน แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมอยากเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิต มีรักก็อยากให้คนไกล อยากให้รักฉันอยากให้เป็นฉันจริงๆอยาก ให้เป็นใคร แต่มัน ก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปแค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิ อยากเธออะไร ฉันเคย ใช้ชีวิตมันนะมีรักแค่อยากให้ผ่อนคลายอยากให้รักฉัน แต่ให้เป็นฉันจริงๆอย่าทำให้เป็นใครๆรักเธอมากรักเธอมากที่สุดแต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง จากนี้และวันต่อไปฉันขอไป
เป็นตัวเอง คิดถึงปายนะคะ เป็นเสื้อน่ารักค่ะ
ถึงครับ คิดถึงครับ
ถึงทุกคนที่เราไม่ได้ไปเจอกัน
เราไม่ได้ไปเจอกัน
ไม่ทำอย่างนั้นตอนนี้ก็คงทัวร์ทุกวันเอ้ยอาทิตย์ละ5 วันเหมือนเดิม
โอ้ ช่วงนั้นหนักมาก
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อย
อืม
มันเหนื่อยอยู่แล้วแหละ
มันก็ happy นะ
งาน happy ทำงานเนาะ แล้วเราเจอคนที่รักเราอ่ะ
ใช่
คนที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน มามอบสิ่งของให้อะไร
มันก็เป็นความสุข ขอโทษนะที่ฉันไม่เหมือนเธอ ปีนี้ฉันควรกำลังเริ่มใหม่สักที
ง่วงแต่ก็อยากดูไอ้นี่ง่วงแต่ก็อยากเซ็น <laughs> มันต้องเสร็จไงไม่เห็นไม่ได้
ใช่ไม่งั้นจะไม่ได้ส่งไงแต่เป็นสต็อกขาด
ใช่
ก่อนสุดท้ายก็ไม่มีเธอ วันนี้ฉันควรกำลังเริ่มใหม่สักที ก็คงผ่านไปแล้วก็ต้องให้มันผ่านไป เธอไปแล้วใจฉันต้องยังไง จบไปแล้วก็ไม่ต้องไปเสียใจ ในปีหน้าฉันต้องเป็นคนใหม่ วันนั้นที่พี่ปาไปชนะระดับภาคหรือระดับประเทศนะ ที่ก่อนจะเข้ามิวสิกค่ะ
ระดับภาค
โอ้ โหดมากนะ
โอ้พวกพี่ไปกัน เขาเรียกอะไรวะไม่ได้ประกวดนานแล้วก็แอร์รวบรวมสมาชิกกันเฉยๆนี่แหละ
อ๋อ
แล้วเอาไปเพลงเดียว
อ่า
ไปเพลงเดียวเข้ารอบคือเข้าไปลุ้นกันต่อไม่เข้าก็คือแค่นั้น
อ่า
หลังจากนั้นเข้ารอบ
อ่า
พอเข้ามาตรงนั้นเล่นเพลงอะไรดีวะ
โอ้ก็เลยไม่ได้เตรียมกันใช่ไหม
เออก็เราไม่คิดว่าจะเข้ารอบไงเราไปกันสนุกสนุกวะ ก็ไปหาแรปเปอร์มาก็ได้เป็นลอนดอนบอยมาเลย
โอ้
อุ้ยงานมันรู้จักพี่บอลไง ก็เลยอยากประกวดแบบเออมีแรปด้วยผสมไป
อืม มีแล้วเข้ามาช่วย
อืม ก็ไปเจอพี่บอล
โอ้
ก็รอบแรกเนาะวันแรกของวันเสาร์กับอาทิตย์ รอบแรกก็เข้ารอบไปรอบที่สองมีเวลา1 วันในการเตรียมเพลง
หนึ่งวันอ่ะ
1 วันไม่ถึงวันด้วยซ้ำดิเพราะวันต่อมา
แล้วเลือกเพลงอะไร
รอบที่สองเป็นเพลง ของวงซิลฟูนี่แหละมาเรียนเล่นใหม่หมด
โอ้
อ้าว รอบแรกแล้วรอบ 32 ทีม
อืม
เข้ารอบไปเหลือรอบ16 ทีม
อืม
รอบ16 ทีมเข้ารอบปุ๊บ ก็ดีใจ เพราะว่าเราเข้ารอบก็ดีใจใช่ไหมล่ะ
อ๋อก็ดีใจเขาหรอก
แต่ไม่มีเพลงเล่นแล้ว
อืม
รอบ4 ทีมหรือรอบรองชนะเลิศอะไรไม่มีรอบ8 ทีมรอบรองไม่มีเพลงเล่น ก็ขอเล่นเพลงเก่าแล้วกัน
อืม
มาถึงรอบนี้ก็ดีใจแล้วต่อให้เล่นเพลงเก่าแล้วถ้ากรรมการเขาด่าว่าติมาว่าทำไมไม่มีเพลงใหม่
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรเพราะเราดีใจแล้ว แต่ก็หวังอยู่อย่างหนึ่งคือขอให้เข้ารอบรองเพราะว่าเขาจะรอบรองที่เข้ามี4 ทีมอะไปแข่งต่อกรุงเทพ ขอแค่นั้นขอแค่เอาไงขอเข้ารอบรองก็ได้วะไปกรุงเทพก็พอแล้วไม่เอาที่หนึ่งแล้ว
อ๋อ
ปรากฏเข้าก็ดีใจแล้วล่ะเราไปกรุงเทพแล้วเว้ย
อ๋อ เออ
พอมารอบรองก็เข้ารอบเสร็จเข้ารอบชิงอีก <laughs> พอเข้ารอบชิงไม่มีเพลงเล่นแล้วแต่มันมีอยู่เพลงหนึ่งเพลงแต่งที่แต่งไว้
อ่าอ้าว
ไม่สมบูรณ์
อืม ไม่สมบูรณ์แต่ว่าอย่า
ใช่ก็เลยไปโยนหัวก้อยกันถ้าออกหัวเล่นเพลงแต่งไหลกันสดๆไปเลยเรา
อ่า เอาแปลกแล้ววงวับ
กับเพลงถ้าออกก้อยก็เล่นเพลงเดิมก็คงไม่ได้ที่หนึ่งนั่นแหละ โยนมาปุ๊บสุดท้ายต้องเล่นเพลงใหม่
อ่า
แล้วแบบเราไม่เตรียมมาไง
อ่า
<laughs> ซ้อมเลย แนทก็จำเนื้อไม่ค่อยได้เป็นเพลงแต่งด้วย ก็ทัดทัดทูๆกันไปแต่ว่าเราพวกพี่
อ่า
เวลาเล่นดนตรีพวกพี่จะอินกับมันไง
อ่าใช่ใช่ใช่
กรรมการชอบพวกพี่ตรงแบบมันเล่นเหมือนคอนเสิร์ตไงของตัวเองพวกพี่คิดกันอย่างนั้นก่อนขึ้นเวทีว่าเราไม่ได้มาประกวดเว้ยเรามาเล่นดนตรีเราแบบเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วแบบอยากทำให้มันเป็นคอนเสิร์ตเราว่ะวงวาร์ปว่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็ แล้วเขาจะประกาศที่หนึ่งที่ได้แชมป์อย่างนี้
อ่า
มีสองฝั่งใช่ไหมแดงกับน้ำเงิน
อืม
กรรมการมี3 คน
อืม
ถ้าคะแนนขึ้นฝั่งไหนก่อนก็คนนั้นได้แต้มใช่ไหม
อ่า
อันแรกเลย ขึ้นไปที่พี่ก่อนเฮ้ยเหี้ยขออีกแต้มเดียวกูได้แชมป์
อ่า
ได้เงิน150,000เว้ยตอนนั้น
รอบรองได้ที่รองอันดับสองได้
ที่สอง
ที่สองเขาให้เงินไหม
ที่สองตอนนั้นพี่เข้าใจว่าจะได้แค่10,000เดียว
อ่า
จำได้ moment นี้เฮ้ยได้ที่สองก็ได้10,000ก็ได้ไปกรุงเทพดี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 เอาแค่นี้เรา
อ่า
ก็เลยเล่นกันแบบเต็มที่ไปเลยไม่สนใจมารู้ทีหลังว่าที่สองได้50,000
เอาแจ็คพอต
ก็เยอะอยู่ตัวนี้แต่คือไม่ได้หวังอะไรแล้วไงขอได้ไปกรุงเทพแล้วเราค่อยไปโชว์มัดๆกรุงเทพดีกว่า
อ่า
สุดท้ายพอประกาศปุ๊บวงบาร์ฟได้1 คะแนนแล้วใช่ไหมวงที่สองนี้มาจากกรุงเทพ
อืม
ชื่อวงมอสกิโต้ ยุงอ่ะ
อืม
เขาก็ได้มาตีเป็น1-1
อืม
และนี่คือคะแนนสุดท้ายอ่ะแบบ ลุ้นมากอ่ะ สุดท้ายมาออกที่เรา
ว่า
กระโดดดีใจ และภาพตอนนั้นในหัวคิดมานึกไปถึงวันแรกที่เรา เอาเพลงเดียวนี่แหละแล้วก็เล่นกันสนุกสนุกเราไม่ได้ประกวดนานแล้ว
จะดูว่าถ้าเราเปลี่ยนเพลงใหม่นะ
ก็คุยกันอยู่ถ้าวันนั้นโยน
เตรียมไปเยอะ
ส่วนเรื่องเพลงวัดรอบชิงอ่ะถ้าเราไม่ได้โยนและได้เพลงแต่งโดยที่ไม่เตรียมพร้อมก็คงจะไม่ออกเล่นออกมาแบบ feel อิสระขนาดนี้วะคงไม่สนุกแน่เลย
อืม
สุดท้ายมันออกมาดีหมด แต่นั้นก็พอได้ที่หนึ่งมาใช่ไหม
อืม
ก็มีรุ่นมีเพื่อนนี่แหละก็ไปถ่ายคลิปไว้ให้ แล้วเพื่อนคนนั้นเอาคลิปนั้นลง Facebook
อ๋อ
พี่สิงห์ก็เลยไปเห็น
อ๋อ
พี่สิงห์ก็เลย add พวกพี่มา
อืม
ตอนนั้นแกยังใช้โปรไฟล์ใส่เสื้อสีชมพูอยู่เลย
อ่า
พี่ก็เลยอะไรวะใครวะไม่รู้จักวะ <laughs> พี่ก็ไม่รับเฟซ พวกพี่ไม่รับกันสักคนมีแอนรับคนแรกมั้งแอนมันรับหมดทุกคนเลย แต่พี่ก็เห็นใครวะไม่รู้จักไม่รู้เลย
พี่แอนนี่คือใครนะ
แอร์
มือกีตาร์มือโอ้พี่แอร์
มือเบสดิ แอร์เรานี่แหละ ก็นั่นแหละ พี่สิงห์ก็เลยเห็นก็เลย add มาก็เลยติดต่อมาขอคุยด้วยหน่อย
อืม
สนใจมาอยู่อันนี้ไหมถึงครั้งนี้จะเป็นลูกทุ่งนะแต่แกอยากทำวงสตริงวงแรกของค่าย
อ่า
วงวาร์ปสนใจไหมอะไรเงี้ยก็เรียกมาคุยกัน แล้ววันต่อมาก็แก ไปคิดมาดูกันถ้าสนใจก็ มาออฟฟิศเก่าเราแหละ
ใช่ใช่ใช่ผมอยู่ผมทำงานแล้วตอนนั้น
ไปนั่งอยู่แถวนั้นแหละ มาเซ็นสัญญากันก็หลังจากนั้นก็เริ่มมา มันก็บังเอิญเห็นไหมตั้งแต่ประกวดบังเอิญแล้ว มีวิดีโอนั้นลงไปพี่สิงห์ก็ไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็อยากทำวงสตริงพอดีด้วยแกเป็นคนชอบทดลองไง
ใช่ใช่
ไม่รู้แกเอามาถูกไหมเนี่ย
โอ้โซกโซก
ไม่รู้แกคิดถูกไหม
มาอยู่กับป้าเนี่ย เอา
วันนั้นไปก็อยู่ทางนั้นแหละถ่ายรูปเวลาตอนพี่ไปเล่นอยู่ไอ้ต้นตาลใช่ไหม
ไอ้ผมไปถ่ายรูปมันน่ะ
ใช่จำได้
ที่ผมลื่นล้มอ่ะ
ไปกับยีนพี่ก็ รู้ไหม เมื่อนานมานี้พี่พูดยีนอยู่วะ
อืม
ยีนจำวันที่ผู้พี่ไปเล่นต้นตาลได้ไหมแล้วยีนไปกับปายนะ
อืม
เห็นไหมตอนนั้นอ่ะปายไม่มีใครรู้จักใช่ปะ
อืม
แล้วดูตอนนี้ดิมันแตกต่างกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะตอนนั้นไม่มีใครรู้จักปายเขาไม่สนใจไงเขาว่าใครเป็นทีมงานหรือมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาลองตอนนี้ไปทำอย่างนั้นอีกทีดิ
ไปไม่ได้
ถ่ายรูปไม่ได้เดินออกไปไหนอ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไหมหรอกพวกพี่นะแต่มันก็มี story แล้วแหละ
โอ้ลอง